สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหนิงนะคะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เราก็ประจำอยู่ที่สาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็มีรถยนต์เป็นรถเก๋งนะคะ รถอีโก้คาร์สภาพใหม่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ มา แนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ สีดำปี สองพันสิบเก้า นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ช่วยระบายอากาศความร้อนออกจากเครื่องได้ดีมากๆเลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะคะ คือบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าถูกดีไซน์ตกแต่งมาแบบนี้นะคะ โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบสี่ เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ถูกตกแต่งมาด้วยมีไฟแบบนี้เลยนะคะ มีไฟแบบนี้ และตัวมือเปิดประตูของเขา แล้วก็ตรงเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะ จะถูกตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะคะ และมีคำว่ามิราจนะคะ ตัวนี้คือบอกได้เลยว่าสวยเก๋มากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยเรามาดูตรงไฟท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ถูกดีไซน์มาแบบเก๋มากๆนะคะ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะมีคำว่ามิราจแล้วก็โลโก้ของ Mitsubishi นะคะ ที่ตกแต่งมาโดยโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรถอีโก้คาร์เป็นรถเก๋ง บางคนก็จะคิดว่าเก็บของได้เยอะไหม มีที่เก็บของไหม เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าด้านหลังของเขาสามารถเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ดูกันจะๆเลยนะคะ ว่ามีช่องเก็บของนะคะ สามารถเก็บได้เยอะมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ภายในของเขานะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกระบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับในฝั่งของคนขับได้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ และเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ มาในโทนสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง สามารถรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ค่ะ บอกได้เลยว่าสภาพคือใหม่มากๆนะคะ รถสภาพใหม่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว้าว ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆเลย คือสภาพยังใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สังเกตได้ที่ตัวน็อตนะคะ ยังไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ตรงนี้ยังมีแผ่นกันความร้อนนะคะ ป้ายมอกก็ยังมีอยู่นะคะ หลายคนก็คงอยากจะทราบราคาแล้วเนาะว่ารถสภาพใหม่เหมือนได้ป้ายแดงคันนี้เขาราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะน้อง MITSUBISHI MIRAGE สีดำปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนสบายสบายกระเป๋าอยู่ที่ หกพัน นิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าใครที่ได้ไปคุ้มมากๆเลย เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ แล้วก็สภาพใหม่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจเนาะอยากจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้นะคะ ในช่องทางก็จะมีเบอร์โทรด้านล่างนี้ แล้วก็จะมีในเพจ Facebook แล้วก็ถ้าใครอยากดูรีวิว ก็สามารถเข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของเรานะคะ ที่รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะ อยากจะรู้ว่าอาชีพไหนบ้างที่สามารถออกรถยนต์ได้นะคะ ถ้าที่เต็นท์รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ สามารถออกรถยนต์ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนา รับเหมาก่อสร้างก็สามารถออกรถยนต์กับเราได้นะคะ เพียงแค่ท่านติดต่อสอบถามเข้ามาเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ย้ำว่าเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่งเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหนิงแล้วก็น้อง MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่าใช่ อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ